นั่งหลับตาจเจริญสมาธิพาวนากันนะจ๊ะหลับตาของเราเบาๆหลับตาเบาๆสบายๆ ทำแจงเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะแล้วก็หยุดใจไปที่ศูนกลางกาย ฐานที่เซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับทินเนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเราจะกำหนดบริกรรมในมิดหรือนึกถึงภาพ ดวงแก้วใสๆหรือพระแก้วใสๆเป็นบริกรรมนิมิตรเป็นที่ยึดที่เกาะฝังใจของเราก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อให้ใจของเรานะ อยู่ภายในกลางกายของเราคือเราเคลื่อนย้ายใ,ใจของเราจากททวดปผูกพันติดยึดกับคนสัตว์สิ่งของมาอยู่กับดวงใสใสหรือองค์พระใสใสยอย่างนี้ใจจะได้คุ้นเคยกับภายใน แต่พอถึงเวลาจริงๆน้นเมื่อใจหยุดนึ่งได้ถูกส่วนแล้วภาพเหล่านี้ก็จะหายไปเองเพราะว่าหมดความจำเป็นแล้วนื่องจะเป็นภาพที่เราสมมุติขึ้นมานึกขึ้นมาจะได้ง่ายต่อการ วางใจไว้ในศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดไว้อยู่ประมาณนีนะ้ก็ต้องมีเครื่องหมายเป็นดวงใสๆขนาดเล็กใหญ่ของดวงใสหรือองค์พระเขาแล้วแต่เราชอบขนาดไหนเราก็เอาขนาดนั้นนะจ๊ะ สำหรับบางท่านที่นึกเป็นภาพแล้วมันอดที่จะเคลนภาพไม่ได้หรือนึกไม่ออกนึกแล้วปวดศีรษะไม่สบายกายไม่สบายใจอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพให้วางใจทำความรู้สึกไว้กลางท้องของเรา อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะวัตถุประสงค์ที่เรานึกเป็นภาพก็ดีหรือวางใจนิ่งเฉยก็ดีต้องการให้ใจกลับมาอยู่ที่ตั้งเดิเดมภายในเพื่อให้มันหยุดให้มันนิ่งหลังจากที่มันวิ่งมาหยุ่ มานานแล้วนะไปในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันทำให้เราไม่พบกับความสุขที่แท้จริงดังนั้นเราก็ต้องมาฝึกใจให้หยุดนิ่งๆิ่ยู่ภายใน ฝึกไปเรื่อยๆนะลุงน,นะฝึกไปเรื่อยๆอ,อย่าไปท้อหรือเลิกเลิกไปกลางคันกันซะก่อนอย่างนั้นทำความเพียรไปเราต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เทวดา เพราะฉะนั้นฝึกใหม่ๆม,มันก็มีฟุ้งบ้างมืดบ้างเมื่อยบ้างเบื่อบ้างท้อบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็อย่าไปทิ้งให้ทำความเพียงต่อไป บางทีเรานั่งไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่ก้าวหน้าซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่การที่เราไม่ทำสิถึงจะเรียกว่าไม่ก้าวหน้าแต่ถ้า,าลงมาฝึกกันไปทุกๆวันเนี่ย,ยมันก้าวไปข้างหน้าทั้งนั้นแหละแต่มันอาจจะช้าหน่อยการที่เราค่อยๆเดิน ถึงมันช้าแต่ก็ถึงเป้าหมายแต่ถ้าเราไม่เดินมันก็อยู่กับที่มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายก็แปลว่าถ้าเราไม่นั่งฝึกใจให้อยู่ภายในก็คือการไม่ยอมเดินนั่นเองมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไรเราต้องฝึกนะจ๊ะเราถึงจะสมหวังในชีวิต คือการได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงซึ่งมันมีเพียงประการเดียวคือหยุดกันนิ่งอัติสันติปรังสุขขังความสุขได้จากการหยุดนิ่งอย่างเดียวหรือสุขอื่นที่นอกจากการหยุดนิ่งไม่มีก็แปลว่าเราจะไปหาความสุขจากที่อื่นแล้วก็จากคนจากสัตว์สิ่งของ มันไม่มีไม่เจอไม่มีไอ้ที่ไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีซึ่งผู้ฉลา,าดนะมีปัญญาเขาก็จะไม่เสียเวลาไปกับการไปหาในสิ่งที่มันไม่มีเพราะสิ่งที่มีมันอยู่ที่เดียวนะคอหยุดกับนิ่งหยุดภายในไปนั้นฝึกไปเรื่อย เห็นไม่เห็นมันก็ไม่เป็นไรแล้วฝึกไปแต่ฝึกไปเรื่อยๆไอ้ไม่เห็น่ะเป็นไม่มีต่างธรรมชาติเร็วถ้าเรามีความเพียรทำอย่างต่อนเนื่องสม่ำเสมอถูกหลักวิชาคือวางใจพอดีพอดีเดี๋ยวก็สมหวัง พอดีเนี่ยสังเกตต่ความพึงพอใจสมมติเราหลับตาแล้วก็วางใจนิ่งนิ่งทำความรู้สึกว่าอยู่ภายในแล้วเราก็ปรับเอาสังเกตว่าแค่ไหนเราจะรู้สึกว่าเราพึงพอใจแม้ว่ามันมืดคือนิ่งจินต์กลางความมืดด้วยใจที่ เป็นปกติไม่ทุกข์ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่ว่าจะมืดเพียงใดก็ตามอย่างนี้ถูกหลักวิชาแล้วละ,ละใช้ได้ให้นิ่งต่อไปอย่างนั้นเรื่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆนุ่มๆ,มๆจะภาวนาสมารังสมารัง หรือไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรสำคัญที่เราต้องประคองใจบางท่านถนัดในการภาวนาแล้สสึกทะภาวนาแล้วเหมือนมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนคอยประคับประคองให้ใจอยู่ในตัวอย่างนี้เราก็ภาวนาไป แต่บางคนบอกอยากอยู่เฉยๆสบายกว่าก็ให้อยู่เฉยๆนะจ๊ะอยู่เฉยถ้าเมื่อยเราก็ขยับถ้าฟุ้งล้วก็ไปเยอบเปลือกตาสักนิดหนึ่งปลปือตาถ้ายังไม่หายก็ลืมตาเลยแต่ถ้าหากว่าปืบรือตาแล้วหายแล้วก็อยู่ในระดับขนาดนั้นแล้วก็ค่อย วางใจเบาๆมันฝึกกันไปทุกอริยาบทอย่าฝึกเพียงอริยบทเดียวเฉพาะอริยบทนั่งเราก็ต้องฝึกไปให้ได้ทุกอริยบทจะยืนเดินนอนแล้วก็ทำไปด้วย แม้เราจะต้องทำภารกิจประจำวันเนี่ยต้องทำมาหากินต้องเรียนหนังสือหนังหาเราก็สามารถฝึกกันไปได้ฝึกได้บางคนทอดพระท้องโก้ไปด้วยเนี่ยแล้วก็ภาวนาสัมมาหลังไม่ทอดไปไมียวันหนึ่ง,งวันแห่งความสมรัรนาเลยใจมันนิ่ง ไปเห็นในตอนนั้นก็มีเพราะฉะนั้นให้ทำความเพียรน,นะลูกนะฝึกขึ้นไปเรื่อยๆเรามาเกิดเพื่อการนี้แหละมาทำระนิพาในให้แจ้งโดยเริ่มต้นหนึ่งหยุดนิ่งให้เป็นแล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเป็นที่พึง่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราซึ่งอื่นไม่ใช่เลย เมื่อเรารู้ว่าพรลรัตตนตรัยอยู่ในตัวเริ่มต้นที่ศูนยกลางกายทานที่เจ็ดโดยวิธีหยุดนิ่งเรามีความรู้อย่างนี้ถึงถือว่ามีบุญมากแล้วเลยจะนั่นกันเลยแต่ความเพียรพยาพยามพยายามฝึกไปแล้วก็ปรับใจไปด้วยทำไงรู้สึกมันจะพอดีแม่มืด ก็มีความสบายไม่เดือดเนื้อร้อนใจกใ็รักษาอารมณ์นั้นเรื่อยไปเลยความรู้สึกอย่างนั้นก็เรื่อยไปจนกระทัางมันก็จะนิ่งนงนานขึ้นแต่มันก็ยังมืดอย่างเดิมนิ่งนานแต่วมืดแต่ว่านิ่งนุ่มลักขนาน,นก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ แลดจะเหมือนว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงสมมติอย่างนั้นนะจ๊ะแต่ก่อนนั่งเรานั่งไปรู้สึกว่าโอ้ใชมนมันยาวนานเงีอะไรเมื่อไหรจะถึงชั่วโมงสักทีนึงแต่ถ้าเราวางใจเป็นนิ่งๆนุ่นนมๆน,นานเงี้ยมีความรู้สึกเวลาหมดไปเร็วแต่มันก็ยังมืดอยู่ อยางนั้นก็ถือว่าก้าวหน้านะจ๊ะถือว่าดีกันเยอะก็ให้ดีใจไว้เถอะเ่อเราทำถูกหลักวิชาแล้วแหละทำต่อไปอีกนิง่นงนมนานความรู้สึกเวลาหมดไปเร็วหรือบางช่วงรู้สึกบางส่วนของร่างกายหายไปมือมึงท้ามึงขามึงศีรษะมึง แม้บางส่วนหายไปนะก็แสดงว่าใจเราเริ่มรวมแล้วอีกตรงไหนบริสุทธิ์ก่อนมันก็จะหายไปก่อนก็ค่อยๆบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆอย่าไปตกใจบางคนมาฝึกใหม่ไม่เคยคุ้นกับประสบการณ์อย่างนี้พอส่วนใดส่วนหนึ่งขอร่างกายหายไปเลยกลัวเลยลืมตา ก็น่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรเราว่าไม่คุ้นเคยกับประสบการณ์อย่างนี้ดังนั้นก็มีข้อแนะนำว่าให้ทำเฉยๆอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันไปทำเฉยๆแล้วก็นิ่งอยู่ที่เดิมมันก็ค่อยๆขยาย,ย,ย,ยส่วนที่หายไปเพิ่มขึ้นจนกระทั่ง หมดไปทั้งตัวเลยตอนนี้ก็อย่าไปตกใจจนกระทั่งลืมตาและก,กลัวในการฝึกขอยืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไรมีแต่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังเมื่อตัวหายไปเนะี่ยบางคนตัวยืดก็มียืด เสร็ตัวเรามันสูงก็จะไปตกใจนะจ๊ะทะําเฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวบางทีตัวยอ่อลงมาเหมือนจะติดพื้นนะั่ก็ยังเฉยอ,อีกบางทีมันออกไปทางข้างไปทางกว้างๆบางทีก็พองๆทน้้งตัว เราก็ยังคงเฉยๆอยู่อย่างเดิมไปละบางทีตัวโยกโคลงก็ทำเฉยๆอย่าไปสนใจแล้วก็อย่าไปเพลินกับความโคลงนั่นแหละเก็จะไปคล้อยตามแต่ไม่ฝืนทำเฉยๆเดี๋ยวมันก็หายมันไปเองแหละเฉยๆนิ่งๆนึ่งจะไปสบาย ก็เป็นรูรแล้วมิชีเฉยๆบางทีก็เหมือนคนลุกสู้ซะอกบากใจเต้นตึกตักแรงต่างมากแต่มันเป็นบางคนนะไม่ใช่ทุกคนก็ยังเฉยๆอีกพูดยัางไงาว่าเฉยในทุกๆประสบการณ์ไม่มีอันตรายบงคนใจเต้นแล้ก็จะเป็นโรคหัวใจไม่ใช่ เฉยๆบางทีคนลุกสู้กันมานล้ก็มีวิญญาณอะไรมาทำให้เราคนลุกก็ไม่ใช่เฉยๆับมันทำเป็นเร้แล้วไมิดทีแต่แปลว่าการฝึกเริ่มก้าวหน้าบางทีตัวมันเบาลอยลอยไปพอตัวลอยอาการอย่างนี้เราไม่เคยเจอกลัว บางคนเอามือจับอาสนะสัน,น้นนเอามือควานหาพื้นหรือบางทีลืมตาอย่างนั้นก็ไม่ถูกหลักวิชาาอาการที่เกิดขึ้นถือว่าเราเริ่มมีสมาธิอ่อนๆเข้ามาแล้วล่ะบางทีตัวลอย,อยจริงๆนะลอยจากพื้้นไปจริงๆก็มีแต่ว่า เป็นบางท่านมันลอยขึ้นไปก็เรียกว่าอเุเพงกับปิติแล้วก็เฉยๆแต่มันไม่รู้ไม่ชี้ไปนิ่งๆบางทีน้ำตาไหลเงี้ยแล้กวก็เอ๊เราก็ไม่ได้กลุ่มใจอะไรแต่ทำไมน้ำตามันไหลนั่นก็คือน้ำตาเย็น เกิดเป็นความบิติที่เราอาชนะนิวรณ์ได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้ให้ทำเฉยๆพะเรามุ่งไปที่หยุดนิ่งหยุดเป็นตัวสำเร็จเรากำลังต้องการการหยุดนิ่งส่วนอาการอะไรต่างๆนั้นนะ เราอย่าไปสนใจมันแต่ว่าอาการเหล่านี้ก็คือเครื่องบ่งบอกว่าเราฝึกได้ก้าวหน้าขึ้นสมาธิเริ่มมากันอย่างอ่อนๆแล้วลนะเหมือนเริ่มเหยียบชาญของสมาธิอยู่ขอบขอบกันแล้วลนะ่ะขอบของสมาธิทีนี้เราก็ยังนิ่งอยู่อย่างเดิมไปเรื่อย เดี๋ยวความมืดนั่นะมันก็จะค่อยๆสว่างขึ้นบางคนก็เห็นเป็นจุดเล็กๆใสๆเหมือนดวงดาวในอากาศที่เราเคยลืมตาเห็นบนท้องฟ้าในยามราตรีของเดือนที่มืดนั่นเห็นจุดสว่างก็ให้นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะนิ่ง ทำเฉยๆั่ยแหละหรือบางทีมันแสงมันแวบมาจากด้านซ้ายบางด้านขวาของดวงตาเราก็ไม่ต้องไปจำเรื่องดูหรอกทำมันรู้แล้วไม่ชี้ทำเฉยๆหรือบางทีเหมือนใครเอาไฟมาส่องหน้าหรือคล้ายๆมันใครเปิดไฟไว้ในห้อง ทั้งทั้งที่ตอนที่เราเริ่มนั่งมันมืดจะไปลืมตาแล้วจ้ทจะทำเฉยๆจะเป็นคนช่างสงสัยให้ทำเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ถ้าถึงขั้นนั้นขั้นนี้แล้วเรื่องแรงต่างให้ทำตัวเหมือนนักเรียนอนุบาล แม้ตัวจะเป็นผู้ใหญ่เตดใจให้เป็นเด็กให้อินโนเซนต์เด็กซึ่งไม่มีความรู้อะไรมากมายทำเยฉยๆไปหรือบางทีมันหล่นวูบลงไปอาจจะทำให้เราผวาบ้างก็ช่างมันเฉยๆทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าเราก้าวหน้า ในการทำสมาธิสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปในทุกๆประสบการณ์ที่เป็นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้คือเฉยๆเนี่ยประโลมและไม่ชี้เหมือนกับผู้ที่เจนโลกผ่านโลกมามากเมื่อมีหลาบเสื่อมหลาบมียศดเสื่อมแล้วมีคนจนญนินทามีสุขมีทุกข์ใจก็เป็นปกติ ก็องทำอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมามีอาการดังกล่าวเราก็เฉยๆหรือบางทีมีภาพนิมิตท,ที่เลื่อนลอยที่ครูบาอาจารย์แนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปติดนิมิตเป็นภาพนรกบางสวรรค์บางเทพบุทตรเทพธิดาบ,บางอะไรต่างๆตลอด สมาธิระดับนี้มันยังไปเห็นนลกสวรรค์ยังไม่ได้แต่ภาพเราถ้ามันฉายขึ้นมาให้เราเห็นเพื่อจะบอกให้เรารู้ว่าจิตเรามันยังไม่บริสุทธิ์เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เรารู้ว่าใจของเรายังไม่บริสุทธิ์สมบูรณ์ ภาพนิมิตรตรงนี้และที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปสนใจเพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงจังอะไรรวมทั้งภาพนิมิตที่เราสมมุติเป็นดวงไสหรือองค์พระจะไปถึงเวลามันหยุดนิ่งแล้วก็ทิ้งไปแต่นิมิตที่เราไม่ได้ติด แต่เวลานิ่งสนิทนิมิตก็มติดเราเป็นของจริงที่อยู่ภายในนั้นมันอีกแบบหนึ่งมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเก็ะจะนนั้มีอะไรให้ดูเราก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอ,อย่างสบายๆเดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิน้นอะลองทำดูนะลูกนะลองทำนิ่งๆ